ฮัลโหล โอเค ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลุยกันในปูพื้นฐานเรื่องเซตเนาะเป็นครั้งที่2เดี๋ยวเหมือนเดิมเนาะหาที่ว่างจดตามแล้วก็เดี๋ยวเราลุยโจทย์ไปด้วยกันเลย ทีนี้ในครั้งที่2เนี่ย เราจะมารู้จักคำว่าประเภทของเซต ว่าเซตมีกี่ประเภทประเภทของเซต ประเภทของเซต มีแค่นี้นะประเภทของเซต ซึ่งประเภทของเซตเนี่ยมันจะมีทั้งหมดหลักๆ2ประเภท เขาเรียกว่าเซตจำกัดกับเซตอนันต์ อันที่หนึ่งคนน้องหาที่ว่างจดนะเขาเรียกมันว่าเซตจำกัด ซึ่ง keyword ของคำว่าเซตจำกัดเนี่ย มันจะนับจำนวนสมาชิกได้พี่จะเขียนสั้นๆว่านับได้ คำว่านับได้ก็คือนับจำนวนสมาชิกได้ ก็คือเวลาคุณน้องเห็นหน้าตาเซตที่แม่งแจกแจงสมาชิกอะน้องต้องนับได้ทันทีว่าเขามีกี่ตัวเช่น พี่บอกว่าเซต A ชื่อว่า1 2 3ไปเรื่อยๆจนถึง10อย่างเงี้ยไม่ใช่1 2 3 4ไม่ใช่4ตัวนะไอ้จุดจุดจุดเนี่ย เขาหมายถึง4หมายถึง5หมายถึง6 7 8 9ก็คือ1ถึง10เหมาหมดเลยแต่แค่เขียนจุดจุดละไว้ ก็คือทั้งหมดมี10ตัวอย่างเงี้ยมี10ตัว อย่างเงี้ยมี10ตัว ถ้าเขามี10ตัวแสดงว่ามันนับได้คนนี้เลยเป็นเซตจำกัด กับอีกคนนึงก็คือเซตอะไรคุณน้องเซตอนันต์ เซตอนันต์ คือถ้าคุณน้องเจอเซตอนันต์เนี่ย มันจะตรงข้าม กับนับจำนวนสมาชิกได้ก็คือนับจำนวนสมาชิกไม่ได้พี่ขอย่อสั้นๆว่านับไม่ได้ นับไม่ได้ คือมันมีเยอะมากจนแม่งนับไม่ได้เช่น เอาเหมือนเดิมนี่แหละ เซต A ของพี่1 2 3แล้วก็จุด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  คืออะไรวะพี่ E จุดจุดจุด แม่งไปเรื่อยๆไม่รู้กี่ตัว มากกว่าล้านตัวมันไปเรื่อยๆแหละล้านตัวร้อยคือมันนับไม่ได้คนนี้คือเซตอนันต์ถ้าถามจำนวนสมาชิกตอบว่ามากมายนับไม่ถ้วนมันนับไม่ได้ คนนี้คืออนันต์คนนี้นับได้คือจำกัด โอนะไปลุยโจทย์กัน ขออนุญาตดูในมือถือไปด้วยนะ โจทย์เนี่ยเป็นโจทย์จากหนังสือสสวท เดี๋ยวเก็บปากกาแท่งหนึ่งนี่ เขาถามว่า อันนี้พี่ขอเขียนข้อหนึ่งเนาะ เขาถามว่าเซตในข้อใดต่อไปนี้เป็นเซตจำกัดหรืออนันต์พี่ขอเขียนแค่นี้นะว่าจำกัด หรืออนันต์ แล้วที่พี่ดูคร่าวๆแต่ละข้อเขามี6ข้อนะเขามี6ข้อย่อย แต่ละข้อมันเป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขหมดเลยอะเมื่อวานเราเรียนไปแล้วเนาะมีแบบแจกแจงกับแบบบอกเงื่อนไขแบบแจกแจงก็เห็นหน้าเห็นตามีใครบ้างแบบบอกเงื่อนไขก็จะมีเงื่อนจะมีสมาชิกแล้วก็มีเงื่อนไขจำได้นะโอเค ทีนี้ พี่เล่นข้อหนึ่งก่อน ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่า x โดยที่ x เป็นจำนวนคู่จบแล้วข้อนี้ แบบนี้คือแบบบอกเงื่อนไข แบบบอกเงื่อนไขแป๊บนึงนะหาที่วางดีก่อน โอเค ทีนี้แบบบอกเงื่อนไขเนี่ยคุณน้อง ต้องรู้ว่า อีก้อนแรกอะ ปากกาแม่งเยอะจัง น้องต้องรู้ว่าอีก้อนแรกคนนี้คือสมาชิก แล้วอีก้อนข้างหลังเป็นเงื่อนไขของสมาชิกเขาบอกเป็นจำนวนคู่ ซึ่งจำนวนคู่น้องจำได้ไหมว่ามันจะมีทั้งคู่บวกคู่ลบและอีจำนวนคู่ไม่มีเลขศูนย์ด้วย แต่ถ้าคู่บวกก็มีแค่เลขบวก แสดงว่าไอ้จำนวนคู่เนี่ยมันจะรวมทั้งคู่บวกคู่ลบคู่ มหาศาลมหาศาลก็คือมันไล่จุดๆเยอะมากอันนี้คือต่อไปนะค่า x ของเราเยอะมากๆคู่ลบก่อนลบ6ลบ4ลบ2เลข0เลข2คือโอ้โหโอ้ my god พระเจ้าช่วยคือเยอะมาก น้องว่านับได้ปะ ไม่ได้อยู่แล้ว แม้กระทั่งจำนวนคู่ก็นับไม่ได้อันนี้อนันต์ ตอบเลยอนันต์อจุด ทันนะอจุดก็คืออนันต์ ถัดมาข้อ2คุณน้องไปต่อ ข้อ2เขาบอกว่าโอ้ข้อ2เนี่ยสบายเลยมันเป็นเซตแจกแจงสมาชิกมาแล้ว1 2 3ไม่เล่นถึง1หรอน้อง ใช้4ตัวปะไม่ใช่ ไอ้ที่จุดจุดละไว้เนี่ยก็คือ4 5 6ไปเรื่อยๆจนถึง100แสดงว่าทั้งก้อนนี้1ถึง100มันคือ1ถึง100มี100ตัวนับได้ปะนับได้นี่คือ100ตัวแสดงว่าเป็นจำอะไรคุณน้องเป็นจำกัดขอเขียนจอจานนะจำกัด3จะให้น้องลองทำก่อนกินยาอมไปด้วย ข้อ3เฮ้ยลวงไว้ ถ้าน้องไม่อยู่ก็ กิน <laughs> ข้อ3ข้อ3 ข้อ3บอกว่า x โดยที่ x เท่ากับ1ส่วน n เมื่อ n เป็นสมาชิกของ n ใหญ่ก็คือเป็นสมาชิกของจำนวนนับ ข้อนี้นี่ไม่ยากเหมือนกัน คือไอ้เจ้า n ใหญ่อะมันคือจำนวนนับจำนวนนับเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่เลข1เลข2เลข3ไปเรื่อยๆเลยคือ เยอะมาก แต่สมาชิกจริงๆคือค่า x แล้วอีค่า x เกิดมาจาก1ส่วน n เพราะฉะนั้นถ้าน้องจะเขียนแบบแจกแจงสมาชิกอะ มันจะต้องเป็น1ส่วน n ถูกต้องปะ n คนแรกต้องเป็น1ก็มาแทนมันจะได้1ส่วน1ก็คือ1 1คนนี้มาจากแทน n เป็น1มันคือ1ส่วน1ก็ได้1ถัดมาน้องแทน n เป็น2มันจะเป็น1ส่วน2แล้วน้องก็แทน n เป็น3 x น้องจะเป็น1ส่วน3แล้วถ้าเกิดว่าจริงๆมันไปเรื่อยๆเนาะ4 5 6ไม่มีหมดเลยเนี่ย โอ้ ถ้าน้องแทน n เป็นเลข4มันจะกลายเป็น1ส่วน4คือมันจะกลายโอ้โหเยอะมากอ่ะ1ส่วน5ไปเรื่อยๆน้องว่ามันนับได้ปะล่ะ1ส่วนล้านมีปะมี1ส่วนพันล้านมีมันยังถือว่าเป็นจำนวนนับอยู่ แสดงว่าอะไรคุณน้องอันนั้นจบ ไปนะอีก3ข้อสู้ๆ ข้อที่4ข้อที่4ข้อที่4เขาบอกว่า อ๋อ โจทย์เหมือนเดิมเว้ย x คุณน้องโดยที่ x เท่ากับ1ส่วน n เมื่อ n เป็นสมาชิกของ n ใหญ่ และ n น้อยกว่าตอง9นี่คือไอ้เจ้าข้อที่4เหมือนเดิม ข้อที่4เนี่ย สมาชิกของเขาเนี่ยคุณน้องมันคือ x แล้ว x เกิดมาจาก1ส่วน n ใช่ไหม x เท่ากับ1ส่วน n แล้ว n ของคุณน้องอ่ะมันมาจาก n ใหญ่ n ใหญ่คือจำนวนนับก็คือ1 2 3ไปเรื่อยๆแต่ มันห้ามเกินตอง9อ่ะแสดงว่าเต็มที่ได้998เพราะฉะนั้นน้องมุกเดิมเลยเอาอีก้อนนี้ ไปยัดที่ตัวส่วน น้องก็จะได้สมาชิกที่เป็นค่า x มาคนแรกก็คือจะยัด n เป็น1มันคือ1ส่วน1ก็ได้เลข1อีกคนนึงยัด n เป็นเลข2มันก็ได้1ส่วน2อีกคนนึงยัด n คือมันเหมือนกันน่ะไปเรื่อยๆเลย แต่ที่ไม่เหมือนรู้ป่ะ มันเต็มที่เยอะสุดได้998แต่อีข้อ3อะ ไม่มีที่สิ้นสุด1ล้าน100ล้านพันล้านไม่มีหมดเลย แต่ของเราห้ามเกิน999ก็คือเต็มที่ได้998แสดงว่ามันมีคนสุดท้ายป่ะมีก็เกิดจากเอาอี998ไปยัดมันจะเป็น1ส่วนคนนี้คือคนสุดท้ายของฉัน หมายถึงตัวเลขนะ คนนี้เขาคือคนสุดท้าย แสดงว่าทั้งหมดอ่ะแต่กี่ตัวก็ช่างแม่งแต่เรานับได้ปะนับได้ก็1ถึง9 998ตัวแต่กี่ตัวก็ช่างแม่งแต่กูนับได้แล้วกัน ก็ตอบว่าจำกัด ใช่ไหมตอบว่าจำกัด ถัดมาข้อที่5ลบแป๊บ ตรงนี้นะ ข้อที่5เนี่ย เขาบอกว่า x อ่ะเป็นสมาชิกของ z โดยที่3หาร x ลงตัว ดูคำนี้ คือ x ของน้องอ่ะ มันจะไม่ใช่ใครก็ได้แล้ว มันจะต้องเป็น จำนวนเต็มอ่ะเพราะ z คือจำนวนเต็ม แล้วเงื่อนไข x หาจากก้อนหลัง คำว่า3หารเนี่ยจริงๆชื่อเต็มๆนะมันคือ3ไป หาร x ลงตัวเขาชื่อเต็มๆคือคำว่าไปแต่เขาจะไม่นิยมเขียน ก็คือเอาไอ้เจ้าเลข3เนี่ย ไปหาร x ลงตัวเอา3ไปหารเอา3ไปหาร น้องว่าคนที่เอา3ไปหารลงตัว ใครบ้างวะ ก็ต้องสุคูณแม่3ป่ะ3 6 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3คืออีพวกเนี้ย3 6คืออีพวกเนี้ย มันคือคนที่3มาไปหารลงตัวหมด3ล้านได้ปะ ได้30,000 ล้านได้ปะ ได้ก็300ล้านได้ก็3ก็หารลงแสดงว่า ไม่มีที่สิ้นสุดเยอะมากแล้วอีพวกนี้ที่พี่เขียนอะ แม่งเป็นจำนวนเต็มหมดแสดงว่านับไม่ได้ตอบอะไรแบบเนี้ยเป็นจำนวนเต็มหมด ตอบอันนั้นจบ ตอบอันนั้น ลบนะ มา ทีนี้คุณน้อง ข้อ6เขาบอกว่า x อ่ะเป็นสมาชิกเอาเหมือนเดิมของจำนวนเต็มนี่ แต่ว่ามีเงื่อนไขว่า x ต้องน้อยกว่า200และ3หาร x ลงตัว ข้อนี้น่าสนใจ พี่โชว์ให้ดู คือเหมือนเดิมแหละ x ต้องเป็นจำนวนเต็ม มุกเดิมเลย คำนี้เหมือนเดิมก็คือ3อะไปหาร x ลงตัว ทันไหมเอาพี่สนใจก้อนหลังก่อนก้อนแรกเดี๋ยวค่อยว่ากัน เขาต้องการคนที่3ไปหาร x ลงตัว แสดงว่า x ของน้องที่เป็นไปได้ก็สุคูณแม่3 3 6 3 2 3 1 3 2 6 3 3 9 3 4 12 15 18ไปเรื่อยๆ แต่มันไม่ใช่อนันต์นะ เพราะ คนข้างหน้าเนี่ย มันมีเงื่อนไขกำกับว่า x ของน้องอ่ะที่ไล่ไปเรื่อยที่สกุลแม่3อ่ะ มันห้ามเกิน200นะ จริงๆถ้าน้องจับหลักได้มันจะตอบจำกัดแต่พี่อยากเช็คให้ดู ว่าคนสุดท้ายมันคือใคร ทีนี้คนสุดท้ายเนี่ย มันห้ามเกิน200เนาะ พี่ทำแบบนี้ได้ปะ พี่อยากรู้ว่า3อ่ะ ไปหาร200ลงไหม พี่เอา200ตั้งแล้วเอา3หาร แต่พี่สอนไปทีนะ ลองดูดิ3 6 18เหลือเศษ2แล้วชักสูตรลงมา3 6 18เหลือ2แสดงว่าไม่ลงเว้ย เพราะว่าเศษมันเป็น2แต่พี่มีวิธีการหาตัวที่ไอ้3เนี่ยหารลง ก็คือเอาเศษ ไปลบตัวตั้ง เศษที่เป็น2อ่ะไปลบตัวตั้งตัวตั้งคือ200มันจะเหลือ198แสดงว่าอี198เนี่ยคือคนที่3หารลง อ๋อเนาะ เกินหน้านี้ไม่ได้แหละ แสดงว่าคนสุดท้ายอ่ะเนาะไม่เชื่อน้องเราเอา3และหาร198มันจะหารลง เพราะฉะนั้นคนสุดท้ายได้แค่198เพราะว่าเขาห้ามเกิน200สุดท้ายน้องว่านับได้ ก็เป็นจำอะไรเลยจำกัดเนี่ยคือคำตอบเราเนี่ย3 6 9ไปเรื่อยๆคือมันนับได้อะมันไม่ใช่จุดๆอ่ะอันนี้ก็ตอบจำอะไรเลยจำกัดจบแล้ว อ๋อเนาะไปเรียบร้อย อันนี้ลบนะ ทีนี้พี่ต่อนิดหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาลุยในเรื่องสัญลักษณ์ของเซต สัญลักษณ์ของเซต ไอ้เจ้าสัญลักษณ์ของเซตเนี่ยมันจะมีทั้งหมด3คน มีสมาชิก subset power set ที่พูดคร่าวๆแล้วกันนะเราดูคนแรกก่อน มันคือสมาชิก ตัวย่อสัญลักษณ์มัน คล้ายๆตัว E ป่ะวะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อันนี้คือสมาชิกสมาชิกคืออะไรพี่มันคือสิ่งที่อยู่ในเซตหรือในปีกานั่นเองสิ่งที่อยู่ในเซต เนี่ยพวกเนี้ยสมาชิก3 6พวกเนี้ยสมาชิกคือสิ่งที่อยู่ในเซต สิ่งที่อยู่ในเซต แล้วคนนี้เวลาอ่าน เขาจะอ่านว่าเป็นสมาชิกของ เป็นสมาชิกของ เขาจะอ่านว่าเป็นสมาชิกของ อ่ะดูโจทย์กัน โจทย์สไตล์นี้จะเป็นโจทย์การถามถูกผิดเดี๋ยวดูนะ ดูแป๊บหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็โจทย์จากหนังสือสสวทเหมือนกัน คือหาถูกผิด อันนี้ข้อที่2แหละเมื่อกี้ข้อที่1เนาะข้อที่2เป็นการถามถูกผิดขออนุญาตบังงี้นะถามถูกผิด โอเค ลวงหมดแล้ว มา ถามถูกผิด ให้เซต A มาชื่อว่า012แล้ว อันที่1 0เป็นสมาชิกของ A ถามว่าถูกหรือผิด อันที่2เซต0เป็นสมาชิกของ A ถูกหรือผิดอันที่3เซต1 2เป็นไม่เป็นอย่างนี้คือไม่เป็นสมาชิกของ A พวกนี้คือถามถูกผิด ให้น้องจดมาก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยน้อง เดี๋ยวพี่มีอีกข้อหนึ่งด้วย แล้วก็จะได้ทีเดียวเลยพี่ขอเขียนโจทย์นะจะได้แบบทีเดียวเลยไม่ต้องหยิบมือถือไปไปมามาแล้ว ถัดไปก็ต้องเป็นข้อที่3ข้อที่3เหมือนกันคุณน้องถามถูกผิด เขาบอกว่าให้ A อ่ะเป็นเซตของ A B C D เป็นการถามถูกผิด ข้อที่1ถามว่าเซต A เป็นสมาชิกของ A ไหม ข้อที่2ถามว่าเซต B C เป็นไม่เป็นสมาชิกของ A ข้อที่3ถามว่า เซตว่างเป็นสมาชิกของ A ไหม จบ เรียบร้อย อ่ะลุยกัน ชาร์จแบตแป๊บนะ ชิลชิลมาก โอเค อ่ะ ทีนี้วิธีที่พี่จะสอนเนี่ย ถ้าน้องจับหลักได้ ทำได้ทุกข้อไอ้ที่ถามถูกผิดเนี่ยเดี๋ยวดูกัน น้องว่าเซต A ของน้องเริ่มข้อนี้นะ มันมีสมาชิกกี่คนสมาชิกคือคนที่อยู่ในเซตแล้วลูกน้ำจะเป็นตัวแบ่ง มี3คน สมาชิกของน้องมี0มี0มี1มี2แสดงว่าสมาชิกของคุณน้องอ่ะ มี0มี1มี2มี3คนนี้ฟังนะฟังนะมี3คนนี้ ทีนี้ถ้าโจทย์ถามถูกผิดแล้วไอ้สมาชิกหรือไอ้คนที่โจทย์ถามอ่ะแม่งไม่ใช่3คนนี้ ถ้าแม่งไม่ใช่3คนนี้ตอบผิดทันที เช่น พี่ถามเพิ่มไหมนะ โจทย์ถามว่า0เป็นสมาชิกของ A ไหมต้องตอบว่าถูกเพราะไม่อยู่คนแรก และเขาถามว่า1เป็นสมาชิกของ A ไหมต้องตอบว่าถูกอยู่คนที่2เขาถามว่า2เป็นสมา ถูกต้อง ตัวอื่นนอกจากนี้ผิดหมดเช่น เซต1เป็นสมาชิกของ A มันไม่มีใน3คนนี้ไม่ใช่อันนี้น้องต้องจดเพิ่มเองนะ แล้วถ้าเขาถามว่า3เป็นสมาชิกของ A ไหมไม่อยู่ใน3คนนี้ก็ผิด เซต0 1 2เป็นสมาชิกของ A ไหม มันใช่3คนนี้ป่ะมันเหมือนกันป่ะ ไม่ใช่ มันดันมีปีกกาคุม ใช่ไหมมันจะพูดว่ามันเสือกอะไรมันเสือกมีปีกกาคุมไม่ใช่ ถ้าใช่ต้องล้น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 คือไม่มีปีกกา A เป็นสมาชิกของ A ป่ะ น้องว่าใน3คนนี้มี A ป่ะมี0มี1ไม่มี A ผิด สุดท้ายนะ เซตว่างเป็นสมาชิกของ A ป่ะ น้องว่าในเนี้ย0 1 2มันมีเซตว่างสักคนป่ะ ไม่มีใครว่างเลยมันมี0มี1ไม่มีใครว่างเลยอีนี้ก็ผิด อ๋อใช่ป่ะจะได้จับหลักได้ให้จดไปก่อน จะได้จับหลักได้ว่าแบบเฮ้ยแม่งต้อง3คนนี้เท่านั้นนะ อ่ะต่อ มาเข้าสู่โจทย์0เป็นสมาเอ้า ใช่คนแรกเลยคนแรกของฉัน ถูกต้อง เซตศูนย์ มันไม่มีใครมีปีกกาเลยอะ ถูกต้องปะไม่ไหวแล้วว่ะผิด ใจเย็นครับพี่ เซต1 2ไม่เป็นเอ้า ถูกแล้วนี่ ในนี้ไม่มีเซต1 2เลยอะก็ถูกสิเพราะมันบอกว่าไม่เป็น ใช่ไหมอีนี่เซต1 2ไม่เป็นก็ถูกนี่ คนที่เป็นมีแค่3คนนอกนั้นผิดหมด อ๋อใช่ปะ ไป สุดท้ายข้อ3น้องน้องน้อง เคาะด้วยน้องน้องน้อง ข้างห้องวิ่งมาตบเคาะเฮีย น้องน้องพูดเล่นถามถูกผิด A เป็นเซตของ A เฮ้ยสมาชิกเขามี4คนอะ สมาชิกเขามี A มี B มี C มี D อะแสดงว่าถ้าเจอคนอื่นนอกจาก4คนนี้ตอบผิดทันที ต้องแค่4คนนี้เท่านั้นถึงจะเป็นสมาชิก ข้อ1เซต A เป็นสมาชิกของ A น้องๆ4คนนี้มีเซต A ป่ะ ไม่มีมันไม่มีใครมีปีกกามันล้นๆหมดเลยอ่ะมึงต้องผิดแน่ๆเซต BC ไม่เป็นเอ้า ในนี้มันไม่มีใครมีปีกกาเลยก็ถูกมันไม่เป็นอยู่แล้ว อ๋อไม่ออก เซตว่างเป็นสมาในนี้มีว่างป่ะคุณน้อง ไม่มีใครว่างเลยกู A กู B กู C ไม่มีใครว่างเลยผิดดิ จบ เท่านี้เอง โอ เคเนาะ ไว้เรามาเจอกันในคลิปถัดไปเนาะคลิปถัดไปน่าจะเป็นเรื่อง subset และ power set แล้วเนาะโอเคไปแล้วบ๊ายบายเจอกันทุกคน